أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين والطاهرين أما بعد السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกในรายการห้องสมุด อันเป็นมิติ แห่งความรู้อันหลากหลาย ในรายการในวันนี้ เราจะมา ศึกษาร่วมกัน ใน สุเราะห์ที่เจ็ดอัลอะรอฟ หรือเป็นสุเราะห์ที่ถูกวิวรณ์มาเป็น ลำดับที่สามสิบเก้า ในวันนี้เราจะมา ศึกษาในคำแปลของอัลกุรอานซึ่งต่อจาก episode ที่แล้ว คือ episode ที่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น episode ในวันนี้คือ episode ที่สิบสอง ก็จะต่อจาก episode ที่สิบเอ็ดซึ่งเราได้ ศึกษาในคำแปล ของอัลกุรอานมาจนถึงโองการที่เจ็ดสิบสองของ สุเราะห์ที่เจ็ดอัลอะรอฟ เพราะฉะนั้นใน episode ที่สิบสองนี้เราก็จะเริ่ม ศึกษาคำแปล ของอัลกุรอานในสุเราะห์นี้ใน โองการที่ เจ็ดสิบสามเป็นต้นไป ประมาณสักห้าสิบโองการ ดังมี อัสบาบุลนุซูลอย่างที่เราได้ เคยพูดกันถึงไว้ในก่อนใน episode ก่อนๆแล้ว ว่า ก่อนที่ ชาวสวรรค์จะเข้าสู่สวรรค์นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้ บรรดาชาวสวรรค์ทั้งหมด ได้ขึ้นมา ปรากฏตนหรือว่ายืนอยู่บนแท่นยืนอัลอะรอฟ เพื่อที่จะมองมายัง สวรรค์ที่เขากำลังจะได้เข้าไป แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็พระองค์ทรงให้เขามองลงมาเพื่อที่จะเห็นชาวนรก ที่ถูกรวมกันอยู่ณสถานที่หนึ่งที่ ชาวนรกก็พร้อมที่จะเข้าสู่ขุมนรก เพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่า โองการทั้งหมดสองร้อยหกโองการของสุเราะห์อัลอะรอฟนั้นได้จำแนก ผู้คน หรือมนุษยชาติไว้ด้วยกันสองกลุ่ม ภายหลังจากที่วันแห่งการตัดสินพิพากษาหรือวันแห่งการชุมนุมมนุษยชาติ และพระองค์ได้ทรงตัดสินให้ มนุษย์กลุ่มหนึ่งเป็นชาวสวรรค์แล้วก็มนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งเป็นชาวนรก ด้วยกับเหตุผลที่แต่ละโองการของสุเราะห์นี้ได้ บรรยายไว้หรือว่าวิวรณ์ไว้อย่างชัดแจ้ง ที่ว่าผู้ที่เป็น ชาวสวรรค์นั้นก็คือผู้ที่เขาศรัทธาในอัลลอฮ์ศรัทธาในศาสดาของพระองค์ที่ส่งลงมา ศรัทธาในสัญลักษณ์ต่างๆ ของพระองค์ซึ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญ ที่สุดประการหนึ่งก็คือการ ตาม อัลลอฮ์ตามรอซูลตามอัลกุรอานแล้วก็ตามบรรดาผู้สืบหรือผู้พิทักษ์หรือผู้สืบทอดของบรรดาศาสดา ภายหลังจากมีการว่างเว้นในศาสดาก็จะมีผู้พิทักษ์ผู้สืบทอดคัมภีร์ และนี่ก็คือบรรดาผู้คนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอนุมัติให้เขาหรือต้อนรับเข้าสู่ เขาเข้าสู่เป็นชาวสวรรค์ ส่วนบรรดาผู้ที่ต้องตกเป็นชาวนรกนั้นอัลกุรอานได้บรรยายไว้ในสุเราะห์นี้อย่างชัดแจ้งว่าเนื่องจากว่าเขานั้น เป็นผู้ที่ต่อต้านพระบัญชาของอัลลอฮ์ปฏิเสธในคัมภีร์ของพระองค์ปฏิเสธในผู้สืบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็เขาเป็นผู้ที่ปฏิเสธในวันตัดสินพิพากษา เพราะนั้นเหตุผลที่ว่าชาวสวรรค์ได้ยืนอยู่บนแท่นยืนที่ถูกยกสูงก็ได้ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานในสุเราะห์นี้แล้วและผู้คนที่เป็นชาวนรกก็ได้ถูกสาธยายไว้อย่างชัดแจ้งว่าทำไมเขาจึงตกเป็นชาวนรก ซึ่งเราก็ได้รับทราบจากคำแปลของอัลกุรอานสุเราะห์นี้คือเริ่มตั้งแต่ ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ซึ่งบุตรชายของท่านสองคน ก็ได้ มีความขัดแย้งกันแล้วก็ได้กระทำการฆาตกรรมกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าชาวสวรรค์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ รับเขาสู่ชาวสวรรค์ก็คือฮาบิลซึ่งเป็นผู้ที่ถูกฆ่าสังหารแล้วก็กอบิลก็ถือได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของชาวนรกที่ต้องไป ยืนอยู่ในสถานที่ที่พระองค์เตรียมไว้เพื่อที่จะ ลงโทษพวกเขา ในการเป็นชาวนรกในฐานะที่เขาเป็นผู้ที่ฆ่า สังหาร น้องชายของเขาเองคือฮาบิล ก็ถือได้ว่าเป็นการฆาตกรรมครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเพราะฉะนั้นในลำดับต่อไปที่เราจะศึกษาถึงคำแปลของอัลกุรอานก็จะเป็น นับตั้งแต่โองการที่ เจ็ดสิบสามเป็นต้นไป ดังมี ดังมีคำแปล เป็นภาษาไทย ของโองการที่เจ็ดสิบสามซึ่งจะ ศึกษาร่วมกันอีกสักประมาณห้าสิบโองการใน episode ที่สิบสองนี้ ดังมีคำแปลดังต่อไปนี้อัลซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม และกับผู้คนของซามูด ซอละห์พี่น้องของพวกเขา เขากล่าวว่า โอ้ผู้คนของฉัน จงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เถิด พวกเจ้าไม่มีพระเจ้าองค์ใดอื่นไปจากพระองค์ ได้มีมาสู่พวกเจ้าแล้วอย่างแน่นอน นี่เป็นหนึ่งในข้อพิสูจน์อันชัดเจน จากพระผู้อภิบาลของเจ้า อูฐเพศเมียตัวนี้ของอัลลอฮ์ เป็นสัญลักษณ์หนึ่งให้กับพวกเจ้า จงปล่อยมันให้อยู่ตามลำพังเพื่อแทะเล็มหญ้าณแผ่นดินของอัลลอฮ์และจงอย่าได้ไปทำร้ายมันด้วยประการใดๆหาไม่แล้วพวกเจ้าจะต้องถูกจับกุม ด้วยการลงโทษที่เจ็บปวด ในประการหนึ่ง จงรำลึกเถิดเมื่อพระองค์ทรงทำให้พวกเจ้าเป็นบรรดาผู้สืบทอดภายหลังจาก ผู้คนของอาด และให้พวกเจ้าตั้งรกรากพงพันธุ์อยู่ณที่ราบต่างๆของมัน พวกเจ้าสร้างบรรดาปราสาทราชวังณแผ่นดินที่ราบเหล่านั้นของมันและสร้างบ้านเรือนต่างๆโดยเจาะเข้าไปในภูเขาหลายลูก จึงขอให้จดจำรำลึกถึงความมหาอุดมต่างๆของอัลลอฮ์เถิดจงอย่ากระทำอุตริกรรมบนหน้าแผ่นดิน อันก่อให้เกิดการฉ้อฉล ชนชั้นนำของผู้คนของเขา ผู้ซึ่งเป็นผู้ยโสโอหัง กล่าวกับบรรดาผู้ที่มีฐานะต่ำต้อยผู้ซึ่งเป็นบรรดาผู้ที่อยู่ในหมู่พวกเขา ที่มีศรัทธาดังว่า พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าซอละห์เป็นผู้ที่พระผู้เป็นบาลของเขาส่งลงมา พวกเขากล่าวว่าเราเชื่อศรัทธาอย่างแท้จริงในสิ่งที่เขาถูกส่งลงมากับมัน โดยพระผู้เป็นบาลของเขา และเหล่าบรรดาผู้ที่ยะโสโอหังกล่าวว่า เราไม่ศรัทธาจริงๆในสิ่งที่ พวกเจ้าศรัทธากัน ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงจัดการฆ่าสังหารอูฐเพศเมียตัวนั้น และจึงทำให้พระบัญชาของผู้บริบาลของพวกเขา ต้องแปดเปื้อน และพวกเขากล่าวว่าโอ้ซอละจงนำมายังพวกเราเสียในสิ่งที่เจ้าเคยนำมาขู่พวกเราไว้ หากเจ้าเป็นหนึ่งของบรรดาศาสนทูต ด้วยเหตุนี้แผ่นดินไหวจึงถล่มใส่พวกเขา และพวกเขาจึงต้องล้มตายเกลื่อนด้วยการนอนคว่ำหน้า ลงในบ้านของพวกเขา เขาจึงปล่อยพวกเขาไว้ ให้เผชิญชะตากรรมของพวกเขาและกล่าวว่าโอ้ผู้คนของฉันโดยแน่นอนยิ่ง ฉันได้สื่อสารกับพวกเจ้า เป็นสารที่มาจากพระผู้เป็นบาลของฉัน และฉันเป็นผู้ปรารถนาดีต่อพวกท่าน แต่พวกท่านไม่ชอบ บรรดาผู้ปรารถนาดี และ ลูตเมื่อเขากล่าวกับผู้คนของเขา อะไรกันพวกเจ้ากระทำ เรื่องหนึ่งที่น่าละอายที่ไม่มีผู้ใดในโลกนี้เคยกระทำมาก่อนพวกเจ้ากระนั้นหรือ แท้จริงพวกเจ้าเข้าหาผู้ชาย ด้วยความกำหนัด แทนที่จะหาสตรีเพศ ทั้งนี้เพราะพวกเจ้าเป็นกลุ่มชนที่ไร้ศีลธรรมกลุ่มหนึ่ง แต่มีเพียงคำตอบเดียวของพวกของผู้คนของเขาก็คือ พวกเขากล่าวว่า จงขับไล่พวกเขาออกไปจากเมืองของพวกท่านสิ พวกเจ้าล้วนเป็น กลุ่มคนที่บริสุทธิ์สะอาดกลุ่มหนึ่ง ฉะนั้นเราจึงปลดเปลื้องเขาและครอบครัวของเขาเว้นไว้แต่ภรรยาของเขา นางจึงเป็น ผู้หนึ่งในหมู่พวกเขาที่ถูกทิ้งอยู่เบื้องหลัง จากนั้นเราจึงกระหน่ำลงมา บนพวกเขา เป็นแผ่นหินแบบหนึ่ง จึงขอให้สังเกตถึงว่าชะตากรรมของเหล่า ทุรชนนั้นเป็นเช่นใด และกับผู้คนของมัดยัน ชูเอฟผู้เป็นพี่น้องของพวกเขา เขากล่าวว่าโอ้ผู้คนของฉันจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เถิด พวกเจ้าไม่มีพระเจ้าอื่นใดอื่นไปจากอัลลอฮ์ ได้มีมายังพวกเจ้าอย่างแน่นอนถึงข้อพิสูจน์อันชัดแจ้ง จากพระผู้พิบาลของพวกเจ้า จงดูแลตรวจตราการชั่งและตาชั่งให้เต็มพิกัด และจงอย่าคดโกงผู้คนในสินค้าของพวกเขา และจงอย่าได้ก่อการฉ้อฉลบนหน้าแผ่นดินภายหลังจากที่ได้บูรณปฏิสังขรณ์มันแล้ว นั่นเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับพวกเจ้า หากพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธา และจงอย่าคอยซุ่มโจมตีในทุกๆถนนหนทาง เพื่อการข่มขู่และขัดขัดขวาง ไปจากทางของอัลลอฮ์ โดยกระทำกับบรรดาผู้มีศรัทธาในพระองค์โดยหาหนทางเพื่อทำให้มันคดงอ และจงรำลึกเมื่อพวกเจ้ามีเพียงจำนวนน้อยนิด และพระองค์ทรงเพิ่มพูนให้กับพวกเจ้า และจงพินิจดูเถิดถึงชะตากรรมของบรรดาหุ้นส่วนของการฉ้อฉล ถ้าหากมีกลุ่มหนึ่งของพวกเจ้ามีศรัทธาในสิ่งที่ข้าได้ส่ง ไปด้วยนั้น และมีกลุ่มหนึ่งไม่ยอมเชื่อศรัทธา จงมีขันติเถิด จนกระทั่งอัลลอฮ์ทรงตัดสินระหว่างเรา และพระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาที่เยี่ยมยอดสูงสุด ชนชั้นนำของกลุ่มชนของเขา ผู้ซึ่งเป็นพวกยะโสโอหัง กล่าวว่า โอ้ชูเอฟ เราจะขับไล่เจ้าให้ออกไปอย่างแน่นอน และพวกผู้มีศรัทธาที่อยู่ร่วมกับเจ้าด้วยเช่นกัน จากเมืองของเรา หรือหาไม่แล้วเจ้าก็จะต้องเปลี่ยนมายอมรับลัทธิความเชื่อของเรา เขาเขากล่าวว่าอะไรกัน ถึงแม้เราจะกระทำไปโดยไม่เต็มใจกันนั้นหรือ เราก็จะตกเป็นผู้สร้างความเท็จเทียมด้วยการหลอกลวงเพื่อต่อต้านอัลลอฮ์ หากว่าเราเปลี่ยนไปยอมรับลัทธิความเชื่อของพวกเจ้า ภายหลังจากที่อัลลอฮ์ทรงปลดเปลื้องเราจากมัน จึงถือเป็นเรื่องที่ไม่บังควรสำหรับเราที่จะกลับไปสู่มัน นอกจากว่าอัลลอฮ์พระผู้อภิบาลของเราประสงค์ที่จะให้เป็นเช่นนั้น พระผู้อภิบาลของเราทรงรอบรู้ในกิจการของทุกสิ่ง ในความรอบรู้ของพระองค์นะอัลลอฮ์เราขอมอบหมายความไว้วางใจของเรา พระผู้อภิบาลของเราทรงตัดสินพิพากษาอย่างยุติธรรม ระหว่างเรากับผู้คนของเรา และพระองค์ทรงเป็นผู้ตัดสินพิพากษาที่เยี่ยมยอดสูงสุด ชนชั้นนำของกลุ่มชนของเขา ผู้ซึ่งไร้ศรัทธากล่าวว่า หากพวกเจ้าตามแนวทางของชูเอฟ พวกเจ้าก็จะกลายเป็นผู้พ่ายแพ้อย่างแท้จริง ดังนั้นแผ่นดินไหวจึงถล่มใส่พวกเขา และพวกเขาจึงล้มตายด้วยท่ากราบกรานในบ้านของตน บรรดาผู้ที่พวกเขาโต้แย้งชูเอฟ กลับกลายเป็นเสมือนว่าพวกเขาไม่เคยอยู่อาศัยที่นั่นมาก่อน บรรดาผู้ที่เขาโต้แย้งชูเอฟด้วยตัวของพวกเขาเองจึงเป็นผู้พ่ายแพ้ เขาจึงปล่อยพวกเขาไว้ให้เผชิญชะตากรรมของพวกเขาเอง และกล่าวว่าโอ้ผู้คนของฉัน โดยแท้จริงแล้วฉันสื่อสารกับพวกเจ้า ด้วยบรรดาสารของพระผู้อภิบาลของฉัน และฉันเป็นผู้หวังดีกับพวกท่าน ฉะนั้นฉันจะรู้สึกเศร้าสลดต่อกลุ่มชนที่เป็นผู้ปฏิเสธกลุ่มหนึ่งได้อย่างไร เรามิได้ส่งศาสดาผู้หนึ่งมายังเมืองใด เว้นแต่การมาเยี่ยมเยือนผู้คนของมัน ด้วยกับความเครียดและความทุกข์ยาก เพื่อว่าพวกเขาอาจอ้อนวอนเพื่อการขออภัยโทษของอัลลอฮ์ ดังนั้นเราจึงเปลี่ยนวิกฤต หมายถึงสถานการณ์ต่างๆให้เป็นสิ่งดีๆ จนกระทั่งพวกเขาเพิ่มพูนในจำนวนและกล่าวว่า ความทุกข์และความสบายเกิดขึ้นกับบิดาของเราเช่นกัน จากนั้นเราจึงจับกุมพวกเขาไว้ในทันที ในขณะที่พวกเขาไม่ทันระวัง หากผู้คนของเมืองนั้นเป็นผู้มีศรัทธาและยำเกรงในพระเจ้า เราก็จะเปิดความจำเริญต่างๆให้กับพวกเขา จาก ฟากฟ้าและแผ่นดิน แต่พวกเขาปฏิเสธ เราจึงจับกุมพวกเขา จากในสิ่งที่พวกเขาได้เคยขวนขวายไว้ ผู้คนของเมืองต่างๆเหล่านั้น รู้สึกมั่นคงหรือไม่ จากการลงโทษของเราที่บังเกิดขึ้นกับพวกเขาในยามกลางคืน ขณะที่พวกเขากำลังหลับอยู่ ผู้คนของเมืองต่างๆเหล่านั้นรู้สึกมั่นคงหรือไม่ จากการลงโทษของเราที่บังเกิดขึ้นกับพวกเขา ในเวลากลางวัน ขณะที่พวกเขากำลังเล่นกันอยู่ พวกเขารู้สึกมั่นคงหรือไม่ จากการวางแผนของอัลลอฮ์ ไม่มีผู้ใดรู้สึกปลอดภัยเลยจากการวางแผนของอัลลอฮ์ เว้นไว้แต่ผู้คนที่เป็นผู้พ่ายแพ้ ยังไม่หูตาสว่างสำหรับบรรดาผู้สืบทอดมรดกของแผ่นดิน ภายหลังจากพลโลกของมัน ที่ผ่านมาอีกหรือ ที่ว่าพวกเราประสงค์เราก็จะลงโทษพวกเขา ในบาปต่างๆของพวกเขา และปิดผนึกหนึ่งบนหัวใจของพวกเขา จึงทำให้พวกเขาไม่ได้ยิน เหล่านี้คือเมืองต่างๆบางเรื่องราวของพวกเขา ที่เราเล่าขานให้พวกเจ้าฟัง บรรดาศาสนทูตของพวกเขา ได้นำมาให้กับพวกเขาแล้ว อย่างแน่นอน อันเป็นข้อพิสูจน์ต่างๆที่แจ้งชัด แต่พวกเขา มิใช่เป็นพวกที่จะเชื่อถือศรัทธา ในสิ่งที่พวกเขาได้เคยปฏิเสธมาก่อนแล้ว ฉะนั้นอัลลอฮ์จึงปิดผนึกหนึ่ง ไว้บนหัวใจ ของบรรดาผู้ปฏิเสธ เราไม่ได้พบเห็นในส่วนมากของพวกเขา ว่าเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ต่อพันธสัญญาต่างๆ แท้จริงเราได้พบเห็นว่า พวกเขาส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ละเมิดฝ่าฝืน จากนั้นภายหลังจากพวกเขา เราได้ส่งมูซา พร้อมกับสัญลักษณ์ต่างๆของเรา มายังฟิรอูนและขุนนางของเขา แต่พวกเขาก็ทำให้ตนเองผิดพลาด จงสังเกตเถิดว่าชะตากรรมของบรรดาหุ้นส่วน ของการฉ้อฉลนั้น เป็นฉันใด ศอดะกัลลอฮุลอาลียุลอาซีมบิฮักกิมุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัดวะอัจจิลฟะรญะฮุม ท่านผู้ชมที่เคารพครับเราได้ศึกษาอัลกุรอานใน สุเราะห์สุเราะห์อัลอะรอฟสุเราะห์ที่เจ็ด มาถึงโองการที่ หนึ่งร้อยสามเพราะฉะนั้นใน episode ที่สองนี้เราจึงขอพักไว้ในการแปลไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็อินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้พบกันอีกใน episode ที่สามซึ่งจะเป็นโองการที่หนึ่งร้อยสี่ ไปอีกประมาณห้าสิบโองการ ในสำหรับวันนี้ เราขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานบารอกัตฮิดายัต อิลมูต่างๆที่เราได้รับจากการศึกษาอัลกุรอานร่วมกันในครั้งละห้าสิบโองการ และขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้นำเอาความเข้าใจหรือความรู้ที่เราศึกษาร่วมกันในอัลกุรอานมาเพื่อจะเสริมสร้างเราให้มี มีศรัทธาที่มั่นคงและนำเอาความรู้เหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้เป็นที่ ยอมรับของพระองค์อินชาอัลลอฮ์สำหรับ episode ที่สิบสองขออำลาท่านผู้ชมไปด้วยกับวะบิลลาฮิลตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัดวะอัจจิลฟะรอญะฮุม